สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ 你好你好香港朋友你好ค่ะมื้อนี้สาวมะลิสิพามากินก้อยหอยนะคะพี่น้อง ก้อยหอยลายหอยหยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้องเพิ่นแกะไว้แล้ว เป็นหัวหัวก็ซื้อมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องมาแกะยาก บ่ได้กินอั่นก้อยหอยโขงบ้านเราก็กินหอยบ้านเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้สาวมะลิก้อยหอยค่ะ ใส่ข้าวคั่วใส่น้ำบักนาวแหน่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวมะลิก็ชอบกินหอยอยู่แล้วพี่น้อง อืม แซ่บเลย อร่อยพี่น้องเอามา กินนำกันแซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง บ่ได้นึ่งแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ไปซื้อเขาคือเก่า กินก้อยหอยลาบหอยก็ต้องกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย มันไปว่านใจพี่น้องซื้อมา ถุงละสิบบาทเองพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดดอกสิบบาทก็ได้ มามากินนำกันแซ่บๆก่อนไปทำงานคือเก่าล่ะพี่น้อง งานก็มีบ่ได้เฮ็ดกันน้อง สองมื้อล่ะตอนนี้บ่ได้ลงคลิป หยากจักหยากหยัง อืมแซ่บเลย อืม อร่อย ซื้อบักแตง บ้านใจพี่น้องหาหน่วยยี่สิบเหรียญ หาหน่วยยี่สิบเหรียญบ้านเฮากับประมาณแปดสิบกว่าบาทพี่น้อง อืม ตอนนี้เอามาใส่สามหน่วย อืม เอา จักหอยลายหอยหยังแบบ มันเป็นดินนะคะเนาะ อืมก่อน ขอคำใหญ่ๆพี่น้อง มามา ขอคำคำใหญ่ๆสิได้มีแฮง ได้งามพี่น้อง อืม พริกเผ็ดค่ะพี่น้องบาง เอาเขาเขาเขาไปใส่ในถ้วงจักหน่อยก่อนพี่น้องมา กับคำใหญ่ๆแซ่บอยู่เด้พี่น้องเห็นว่าจังซี่ อืม อร่อยเหรอ ตั้งใจไปซื้อสะระแหน่เด้พี่น้องเนี่ยมั่นใจ อืม อร่อย อืม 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 เนี่ย น้ำมะระเนาะ กับมะระมะระกับมะระบ้านเฮาเหรอพี่น้องไปบ้านใจบางหั่น จัดการมาเบิดทุกอย่าง <laughs> ถึงมะระถึงซื้อเขา เหนียวบ่ต้องนึ่งพี่น้อง โอ้ยเครื่องเดียวซะก่อนเถอะพี่น้องเอ้ยเผ็ดหลาย มามา อืม อืม เพิ่นว่าบ่เฒ่ากินบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> กินของขมได้แสดงว่าเฒ่าแล้วพี่น้อง <laughs> อืม อืม จ้ะ อืม กลับมา กินคำใหญ่ๆสิได้ใหญ่เร็วๆ ก็ไปบ้านห้องเคยไปกิน หอยโข่งนะพี่น้องเนาะ วันนี้กินหอยเพิ่นก่อน ผักชี สามะลีผักทุกอย่างสามะลีก็แช่เกลือเบิดนะคะพี่น้อง ล้างเกลือแช่เกลือไว้ซะก่อนค่อยล้างพี่น้อง บางเที่ยไปกินผักดิบหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย อืม เอาเลย ครับ แบบแบบไปได้เอามาพี่น้อง กินแต่องุ่นสีเออลองกินสีนี่เบิ่งแซ่บบ่ฮะ อืม ข้าวเหนียวก็อุ่นๆอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนึ่งตอนเช้าเนี่ย บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ลองมา โอ้ แซ่บบัดนี้มาพี่น้อง อืม แต่มันนี้ก็คิดว่าหอยลายแหละพี่น้อง หอยที่สามารถที่ต้มกินประจำอันนี้เพิ่นแกะหัวออกพี่น้อง เพิ่นแกะหัวออกเพิ่นก็ใส่ อัดเย็นมาขายจังซี่ล่ะ พอดีสาวมะลิบ่ได้ซื้ออันที่สดมา ที่ก็แซ่บคือกันน่ะ อืม ผมติดปาก <laughs> อยากมาผม อืม เพิ่นมากินมะระแก้ท้องอืดนะคะพี่น้อง ยังมันมัน อืม กัดครึ่งหนึ่งแล้วก่อนพี่น้อง เห็นไหม อืมค่ะ มันสามารถชอบกินหอยพี่น้อง อืม อืม กินน้ำกับเบิ่งนาฬิกาน้ำพี่น้องเอ้ย อย่ามันโหลดโดน โอ้ก็สิเก่งแต่สิกินคำใหญ่ๆหน่อยพี่น้อง พริก โอ้แซ่บแฮง โอ้ พริกกับบ้านเฮามันเด้อพี่น้องไปเก็บซื้อ มาพี่น้อง อืม คนมาขอไม่เห็นหลายก็กินบ่เบิดจักเทื่อดอกพี่น้องส่วนมาก มันได้ซ้ำเนี่ย บ่เบิดก็ห่อไปกินที่ทำงานคือเก่า คนเราสิกินได้ส่ำใดพี่น้องก็กินได้แค่อิ่มเนาะ ท้องน้อยๆ <laughs> อืมโทษหลายๆพี่น้องเลย เดี๋ยว เปิดแอร์อยู่แล้วพี่น้องแอร์บ่เย็น ดังบึ้งๆนั่นน่ะแอร์ อืม มาลาดเขา เบิ่งนาฬิกาไปน้ำหา <laughs> เอาบางสามมาเรียกว่าสิลวกจิ้ม อย่าไปอิ่มคือก็ เอาน้องมากัดลง อืม เอาเครื่องนึงสักก่อนเนาะพี่น้อง โอ้กับผัก ผักเขาใส่ในบ้านเนาะ อืมเป็นแบบไหน เออคำลงพี่น้องเลย ก็พอสิสมควรก่อเวลาแล้วพี่น้อง <laughs> อืม ขายพี่น้อง อืม ครับ อืม เอาไปกินที่ทำงานครับพี่น้อง อืมครับ มีแขกบุกบ่ายสองครึ่งพี่น้อง ก็ค่อยเดิน <laughs> หัวหน้าว่าค่อยๆมาว่าซั่น บ่ายสองครึ่งพอดอกว่าซั่น นะพี่น้อง กินองุ่นเขียวนำกัน อืม หวานพี่น้อง อืมพอสมัครพี่น้องเออ อืม กรอบเยอะ อืม อ่ะพี่น้อง พวกไงไง แล้วอยู่เป็นเครื่องพี่น้องเออ สามสิบกว่าเหรียญ สามสิบสองเหรียญ หวานคือเก่า อืม กรอบพอดพี่น้อง เรียบร้อย ไปทำงานได้ค่ะพี่น้อง ค่ะสาวมาลีขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งสาวมาลีค่ะ จังใดชอบคลิปสาวมาลีค่ะ กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยเด้อพี่น้อง สาวมาลีสิได้มีกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆสิพาพี่พี่น้องไปเลาะอยู่ค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเลาะอยู่สองสามมื้อก่อนเงินเดือนออกก่อนค่ะพี่น้องค่อยสิไปเลาะ <laughs> ค่ะจังใดคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ